กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Moto Street T H นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้า Celerio Ga นะครับผม วันนี้จะมาแนะนำการปรับหน้าปัดหน้าจอนะครับผมสำหรับ Celerio Ga นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอามาที่ฝั่งขวากันก่อนเลยนะครับ ฝั่งขวากดไปหนึ่งครั้งครับ จะมีคำว่ากิโลลิตรนะครับ อันนี้จะเป็นการแสดงผลเฉลี่ยอ่าไม่ใช่เฉลี่ย เป็นการแสดงผลแบบเรียลไทม์ถ้าเราขับไปประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่เกียร์ ห้า อย่างเงี้ยครับ มันก็จะขึ้น สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าสมมุติเราเหยียบเข้าไปแบบเต็มที่เลย ร้อยยี่ ร้อยสี่ มันก็จะขึ้นอยู่ประมาณ สิบ กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อ่า และอย่างที่สองนะครับ ก็คือ เอ วี จี เอ วี จี คือการอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับ เป็นกิโลลิตรนะครับ อันนี้ของผมก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด กิโลลิตร เพราะว่าผมตอนนี้ผมสตาร์ทรถแล้วก็ถ่ายไปด้วย มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ range นะครับ range ก็คือระยะทางที่มันเฉลี่ยกับอ่าไอตัว เอ วี จี เมื่อกี้นะครับ มัน สิบเจ็ด กิโลลิตรไง แล้วน้ำมันผมมันเหลืออยู่ สามขีด มันก็เลยเฉลี่ยมาให้คิดวิเคราะห์มาให้ว่าจะขี่ได้ประมาณอีก แปดสิบเก้า กิโลนะครับ อันนี้ไม่ได้บอกว่ามันตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับ ก็จะมีเป็นการหมุนนะครับ แต่ว่าเราต้องเปิดไฟก่อน อ่าลองเปิดไฟ ไฟ on หนึ่งก่อนก็ได้ แล้วเราจะสามารถหมุนได้ หมุนปุ๊บมันจะขึ้นมาขีดสี่ขีดอย่างเงี้ยไหม คือถ้าผมปรับหมุนขวา หมุนขวาปุ๊บเห็นไหม หน้าจอมันก็สว่างขึ้นสว่างขึ้น แต่ถ้าผมปัดหมุนซ้ายมันก็จะลดลงลดลง อ่ะ เห็นไหมเห็นไหม มันจะมืดลงไปเรื่อยๆนะครับ เหมาะสำหรับโหมดการขี่กลางคืนนะ แต่ผมตั้งไว้ที่ประมาณสี่ขีดนะครับ อ่า โอเค ปิดก่อน อ่า ผม on หนึ่งไว้เฉยนะ จริงๆ on หนึ่งหรือ on สองเนี่ยใช้ได้เหมือนกันหมด คือปรับตัวนี้ได้หมดนะครับ มาที่ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายเราก็จะแสดงว่าค่านี้ เราสามารถกดไป กดไปหนึ่งครั้งปุ๊บ อ่า ของเพื่อนๆอาจจะเป็นประมาณนี้ กดไปหนึ่งครั้ง อ่า อันนี้คือจะเป็นกิโลเฉลี่ยของ อ่า ไม่ใช่กิโลเฉลี่ย คือเป็นกิโลที่เราวิ่งมาทั้งหมดนะครับ ของผมวิ่งมา สามหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ กิโลแล้ว อ่า trip A นะครับ แล้วก็ trip B มีไว้ทำอะไรนะครับ อ่า แล้วแต่คนจะใช้อย่างแรกคือสมมุติว่าคุณขี่รถออกไปเที่ยวเล่นอย่างเงี้ย วันนี้คุณนึกอยากขี่รถไปชลบุรี อยากไปสมุทรปราการ หรือว่าอยากไปที่ใกล้ๆ เราอยากรู้ว่าเราวันนี้เราวิ่งไปเท่าไหร่ หรือว่าระยะเวลาระยะทางจากที่ทำงานมาถึงที่บ้านเนี่ยกี่กิโลนะครับ เราก็สามารถกดได้นะครับ โดยที่เรามากดที่ trip A หรือว่า trip B นะครับ หมุนนะ อ่า กดนะไม่ใช่หมุน ฝั่งนี้จะหมุนไม่ได้นะครับ ฝั่งนี้หมุนไม่ได้ ก็กด กดมาที่ trip A หรือ trip B นะครับ สมมุติว่าวันนี้ trip A แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ใช้ได้ดีมากก็คือว่าเวลาคุณน้ำมันหมดนะครับ เวลาคุณน้ำมันหมดแล้วเนี่ย คุณเข้าปั๊มเติมเนี่ย คุณกด reset เลย กดค้างไว้ประมาณสามวิ มันก็จะ reset มาเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ อ่า พอ reset มันเป็นศูนย์ศูนย์ปุ๊บ พอเวลาคุณเติมน้ำมันครั้งหน้าคุณก็จะได้รู้ว่าคุณวิ่งไปทั้งหมดกี่กิโล ใช้น้ำมันกี่ขีด อ่า สมมุติตอนนี้ผมเหลือสามขีด แล้วผมวิ่งไปสิบกิโลแล้วน้ำมันหมด ก็แสดงว่าเฮ้ยเนี่ยผมวิ่งมาแล้วสิบกิโล น้ำมันหมดพอดี เราก็จะได้คำนวณว่ารถเรากินน้ำมันประมาณนี้นะ ตามเท้าเราประมาณเท่านี้นะ เวลาสมมุติเราขี่ออกต่างจังหวัดไกลๆแล้วเราลืมเติมน้ำมันเนี่ย เราเห็นน้ำมันปุ๊บ เฮ้ยเหลือขีดเดียวกระพริบแล้ว เราจะได้รู้ว่าเหลืออีกประมาณกี่กิโล อ่า เราจะคำนวณได้ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่เดี๋ยวผม reset trip B ให้ดูนะ reset นะครับ กดไป กดเข้าไปนะครับ นะฮะ หนึ่ง สอง ประมาณสองวินะครับ ประมาณหนึ่ง สอง แล้วมันก็จะ reset เป็นศูนย์ศูนย์ให้เลยนะครับ แต่อันนี้ไม่สามารถ reset ได้นะครับ ระยะทางเฉลี่ยนะครับ ระยะกิโลนะครับ อ่า เปิดได้แค่ trip A trip B นะครับผม เวลาไปเที่ยวหรือว่าเวลาดู อ่า จับระยะน้ำมันอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะเฉลี่ยให้เราอยู่แล้ว ฝั่งนี้จะเฉลี่ยให้เราเนี่ยเห็นไหมของผมจอดไว้เฉยเหลือแปดสิบห้ากิโลแล้ว ตอนแรกของผมมันนั้นสิบเจ็ดนะ ตอนนี้เหลือสิบเจ็ดจุดศูนย์นะเห็นไหม มันลดลงเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราจอดอยู่เฉยๆนะครับ แต่ถ้าเราวิ่งไปมันก็จะคำนวณระยะเท้าที่เราเหยียบ แล้วมันจะคำนวณระยะน้ำมันที่เราจะมีอยู่นะครับ อ่า ก็มีเท่านี้ครับ ตัวบนหน้าปัดนะครับ ว่ามีอะไรเท่านี้ อันนี้ก็จะเป็นไฟคาดเข็มขัดนะครับ อันนี้ไฟ parking เบรกมือนะครับ อ่า เดี๋ยวผมขอปิดแอร์ก่อนนะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องนะครับ ไฟก็จะดับหมดนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นไฟสถานะเหมือนเป็นไฟหลอกนะครับ ว่ารถเรามีอ่าระบบล็อกนะครับผม ถ้ารถมีคุณมีระบบล็อกเนี่ยผมแนะนำว่าให้ติดไว้ข้างหน้าตรงนู้นนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยคือเวลาโจรมันจะงัดมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับไอตัวไฟเนี้ยเหมือนเป็นไฟสถานะหลอกว่ามีการขโมยนะครับ เป็นระบบ assist อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าดีมากๆเลยนะครับ อ่า แล้วเราก็ on กุญแจครับ on กุญแจนี้ยังไม่สตาร์ทนะครับ อ่า จะมีไฟแบตเตอรี่ ถ้าแบตเตอรี่เราก็จะหมดจะขึ้นตัวนี้ ถ้ามีปัญหา ถ้าน้ำมันเครื่องเราหนืดเกินไป หรือว่ามีปัญหาก็จะขึ้นตัวนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ไฟเครื่อง อ่า ตัวนี้ไฟ parking brake ตัวนี้ไฟคาดเข็มขัดนะครับ เตือนให้คาดเข็มขัด จะมีเฉพาะ อ่า เซนเซอร์จะมีเฉพาะเบาะคนขับนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไฟพวงมาลัย ถ้าสมมุติแบบพวงมาลัยล็อก มันก็จะขึ้นตัวนี้ หรือว่าเวลา rack พวงมาลัยมีปัญหา หรือว่า อ่า ไฟไม่จ่ายอะไรเกี่ยวกับของพวงมาลัยเนี่ย มันจะขึ้นไฟตัวนี้นะครับ อ่า แล้วเมื่อกี้จะมีไฟอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผม off on ก่อน เห็นไหม จะมีตัวล่างรูปกุญแจเห็นไหมครับ อ่า มันจะดับไปตอนที่มันได้ที่แล้ว สมมุติเวลาเราขึ้นมา มันจะมีเสียงปั๊มติ๊กอยู่ข้างหลังครับ มันจะดังวืด พอปั๊มติ๊กทำงานเสร็จปุ๊บไฟกุญแจจะดับ อ่า แนะนำว่าให้สตาร์ทหลังที่ไฟกุญแจดับนะครับ ทุกรุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็น GA จี แอล ตัวท็อป ตัวรองท็อป ตัว standard เหมือนกันหมดครับ แต่พวกนั้นเขาจะเป็นเหมือนเป็นกุญแจ keyless อ่า เป็นกุญแจ keyless สามารถแบบว่า on ก่อน on ก่อนรอให้ไฟตัวนี้มันดับไป แล้วก็ค่อยสตาร์ทนะครับ อ่า พอสตาร์ทเสร็จปุ๊บ อ่า ไฟทุกอย่างก็จะหายไปครับ แล้วก็ไฟอุณหภูมินะครับ ไฟอุณหภูมิที่เป็นรูปหล่อเย็นสีแดง ถ้าเป็นสีแดงถือว่าอันตรายครับ สมควรหยุดรถนะครับ ไม่ว่าตัวไหนก็ตาม รถทุกคัน รถทุกรุ่นในโลกนะครับ ถ้าเป็นรูปอุณหภูมิสีแดง สมควรหยุดรถแล้วเช็ครถก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นสีฟ้าไม่เป็นไรครับ มันถือว่ารถคุณเครื่องเย็น แนะนำว่าตอนสตาร์ทคุณให้ให้คุณสตาร์ทแล้วก็รอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที หรือไม่รอให้ไฟสีฟ้าดับลงก่อน แล้วก็ค่อยออกรถเพื่อที่การขับรถของคุณมันจะมีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด แล้วก็ถนอมอายุการใช้งานรถคุณไปได้อีกไกลเลยครับผม อ่า ถ้าสมมุติไฟสีฟ้าดับปุ๊บ อ่า ออกเดินทางได้เลย ไปกี่ร้อยกี่พันโลได้เลย แต่เวลาขี่ใกล้ๆ สมมุติคุณจะขี่ประมาณ เก้าร้อย โล แนะนำว่าให้สัก สามถึงห้าร้อย โลต้องมีการหยุดพักหนึ่งครั้งนะครับ ไปการจอดรถ การจอดรถ การขับรถไกลๆ และเวลาจอดรถปุ๊บ แนะนำว่าให้ไปถึงแล้วก็อย่าเพิ่งดับเครื่องนะครับ ให้ทิ้งรถไว้ประมาณหนึ่งนาที แล้วก็ค่อยดับเครื่อง ถึงบางคนจะบอกว่าสามารถดับได้เลยนะครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันเหมือนให้มันระบายความร้อนออกจากห้องเครื่องให้สักให้ได้สักนิดนึงก่อน แล้วก็ค่อยดับเครื่องนะครับ อ่านำถ้ามีไฟสีแดงขึ้นนะครับ แนะนำว่าให้จอดแล้วก็ให้เช็คดูให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ว่าเป็นที่อะไรบางทีอาจจะลืมเติมน้ำกลั่นลืมเติมน้ำอ่าน้ำหล่อเย็นอะไรอย่างเงี้ยอาจน้ำหล่อเย็นแห้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าน้ำหล่อเย็นแห้งเนี่ยรถคุณมีปัญหาแน่นอนครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปที่แนะนำหน้าปัดเรือนไมล์นะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่สงสัยตรงไหนก็สามารถทักมาถามได้นะครับผมสวัสดีครับ